อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะทำโตเกียวครีมชีสแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ทำมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นขนาดคลิปจะเป็นแนวนอนไม่ค่อยคุ้นตานะคะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ผงฟู สอง ช้อนชา เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลอีก สอง ช้อนชานะคะ แล้วก็นมสดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำมันพืชอีก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นน้ำมันทำกับข้าวอะไรก็ได้ค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันอีกนะคะ พักแป้งไว้สักแป๊บนึงค่ะ เราไปทำไส้กันก่อนค่ะ ไส้ใช้นมสดนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ไข่แดง สอง ฟองค่ะ แล้วก็น้ำตาลสัก สอง ช้อนชา เดี๋ยวถ้าชอบหวานๆก็ สาม ช้อนไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอสักพักนึงก็ใส่ครีมชีสค่ะ ครีมชีสนี้ซื้อของฟิลาเดลเฟียมานะคะ ก็ประมาณ ห้า ดอลลาร์กว่าๆนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะ ซื้อได้ที่ Coles แล้วก็ Woolworths สำหรับใครที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไปอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะเพื่อให้มันเข้มข้นเข้ากันนะคะ ผัดจนไส้สุกนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันก็เสร็จเรียบร้อยก็มาประกอบร่างโตเกียวครีมชีสกันค่ะ วนแป้งให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ พอเห็นฟองอากาศผุดๆขึ้นมาตรงเนื้อนะคะ ก็ใส่ไส้แล้วก็ม้วนได้แล้วค่ะ เราก็จะได้โตเกียวครีมชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครชอบกินไส้ไหนเขาก็เปลี่ยนไส้ได้ค่ะ ใส่ไส้กรอกไส้หมูสับนะคะ ไส้ไข่อืมอร่อยแบบง่ายๆทำได้ที่บ้านค่ะ สูตรนี้แป้งนี้นะคะ